สวัสดีปีใหม่ครับ ชาว BumpUpIT นะครับเรากำลังก้าวเข้าสู่ปี 2021 แล้วนะครับ ผมห่างหายจากการทำคลิปไปยาวนานมากนะ ประมาณสัก 3 อาทิตย์ประมาณนั้นนะครับ เนื่องจากว่ามีภารกิจหลายอย่างนะครับ แล้วก็ไปพักผ่อนด้วย วันนี้กลับมาประจำการอยู่ที่นี่ที่สตูดิโอของ BumpUPTV เหมือนเดิมเช่นเคยครับ วันนี้ประเด็นที่เราจะคุยกันก็คือการทำ YouTube ในปี 2021 ของผมนะ เกริ่นเล่าให้ฟังนิดนึงก่อนว่าผมเองเนี่ยทำ YouTube มาปีนี้ก็เข้าสู่ปีที่ 7 แล้วนะครับ เริ่มแรกของการทำ BumpUPTV ก็คือทำช่องอะไรที่ผมชอบไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยว ไปกินอาหารรีวิวมือถือ หรือว่า gadget อะไรต่างๆนานาผมก็ทำมาหมดทุกอย่างนะครับ สุดท้ายเนี่ยก็หลักๆ ก็คือเป็นการรีวิวมือถือนั่นเองฮะ ตอนนี้คนติดตามเราก็ประมาณสัก 164,000 คนนะ ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากๆจริงครับ แต่ว่าความรู้สึกของผมเนี่ยตอนหลังๆ ผมรู้สึกว่าการทำ YouTube เนี่ยความสนุกลดลงเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าความชอบยังอยู่นะ ผมจะบอกว่ามันสนุกลดลงยังไงนะครับ คือหลังๆเนี่ย YouTube เริ่มปิดการมองเห็นนะครับ เราจะเห็นว่ายอดวิวของหลาย ๆ ช่องเนี่ยลดลงนะครับ ลดลงเรื่อยๆ เพราะอะไร ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของการทำคลิปที่เยอะขึ้นนะครับ อันที่2คือเขาก็ต้องการรายได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราต้องการให้คนมองเห็นเยอะขึ้น เราก็ต้องจ่ายเงินให้กับ YouTube หรือว่า Google AdSense อะไรต่างๆแบบนี้นะครับ ซึ่งผมเองถามว่าต้องทำไหมต้องทำเหมือนกัน เพราะไม่งั้นเนี่ยยอดวิวของผมเนี่ยก็จะลดลง เอาเป็นว่าถ้าเราเปรียบเทียบง่ายๆนะครับยอดติดตามเนี่ยประมาณแสนกว่า160,000นะครับ แต่ว่ายอดวิวจริงๆเนี่ยบางคลิปของเราเนี่ยอาจจะไม่ถึงหมื่นด้วยซ้ำหรือบางคนอาจจะไม่ถึง 1,000 ด้วยซ้ำมันทำให้อาจจะรู้สึกว่าที่เราทำไปไม่มีใครดูไม่มีใครสนใจนะครับ แต่ไม่เป็นไรทั้งหมดทั้งมวลผมเริ่มต้นจากความชอบ ถึงวันนี้ผมก็จะทำเพราะความชอบเช่นเดียวกัน และยังทำต่อไปเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่จะเริ่มต้นทำ YouTube ในปี 2021 นะครับ ผมบอกเลยว่าปีนี้เป็นปีที่ยากขึ้นเยอะมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณต้องทำโดยการลงทุนหรือว่าใช้เงินเยอะๆ หรือว่าทีมงานเยอะๆนะครับ เตรียมตัวไว้เลยฮะวันนี้คุณจะไม่ได้เงินจาก YouTube เยอะเหมือนสมัยก่อน แปลว่าคุณจะต้องลงทุนไปยาวๆ และไม่รู้ว่าคุณจะต้องคืนทุนวันไหน แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำมันเป็นงานอดิเรกทำเพราะความชอบทำเพราะสนุก คุณจะสามารถทำได้ต่อๆไป ปีนี้จะเป็นการจัดการนะครับช่องต่างๆ หรือว่าคนที่รู้สึกว่าท้อแท้ หรือว่าคนที่ต้องใช้เงินในการลงทุนกับ YouTube นะฮะจะค่อยๆ น้อยลงเรื่อยๆนะครับมันเป็นการปรับไปมันมีเยอะมากแล้ววันหนึ่งก็ต้องลดขนาดลงแบบนี้นะครับก็ถ้าเกิดว่าคุณมีความชอบ คุณมีต้นทุนที่ไม่สูงนะครับผมก็ยังแนะนำว่าให้คุณทำ YouTube ต่อไป แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการแบบลงทุนอยากจะทำนู่นทำนี่นะครับคุณอาจจะรู้สึกผิดหวัง ถ้าเกิดว่าลงไปแล้วเนี่ยไม่ได้เงินไม่ได้ยอดวิวกลับมา และต้องเสียเงินให้กับ YouTube เพื่อโปรโมทช่องของคุณอีกทุกเรื่อยๆไปอะไรประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันไม่ได้บ่น YouTube แต่จะบอกว่าตอนนี้ YouTube เป็นแบบนี้นะครับก็ไม่ต่างอะไรกับพวก Facebook ต่างๆ ที่ต้องการเงินเพื่อใช้ในการโปรโมทหรือว่าการ boost โพสต์ต่างๆของเรานั่นเองครับสำหรับช่องของผมครับผมเองก็ยังทำรีวิวมือถือต่อไปอย่างเช่นเคยนะครับในปีนี้เองก็อาจจะมีเพิ่มเติมในส่วนที่ใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปแบบเยอะๆมากๆนะครับโดยที่ไม่ได้สนใจนะฮะในเรื่องของยอดวิวแต่ว่าคุณจะได้เห็นในมุมมองที่เป็นตัวผมเองและผมก็จะพูดแบบนี้ทุกครั้งในคลิปของผมแล้วกันครับสวัสดีปีใหม่นะครับขอทุกคนมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับขอให้พวกเราผ่านพ้นโควิดไปได้ด้วยกันพูดเหมือนปีที่แล้วเลยนะแต่ว่าปีนี้โควิดก็กลับมาอีกแล้วนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคน จะบอกว่า ไม่ใช่คุณคนเดียวที่แย่เพราะสภาวะเศรษฐกิจหรือว่าโควิดนะครับเราแย่กันทั้งหมดสิ่งที่เราต้องทำได้ก็คือเราต้องช่วยกันประหยัดเราช่วยกันป้องกันและก็ช่วยให้มันหมดไป จากเมืองไทยตอนนี้ให้เร็วที่สุดเราจะได้กลับมามีความสุขไปเดินเล่นไปท่องเที่ยวกันได้เหมือนเดิมครับวันนี้ลากันไปก่อนครับปีนี้ผมตั้งใจทำสิ่งใหม่ๆและเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดขอบคุณทุกๆการติดตามขอบคุณทุกๆการติดตามทั้ง 164,000 Subscribe ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจที่ส่งให้ผมทุกๆในคอมเมนต์ต่างๆใน Facebook หรือว่า Instagram นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์และผมรักทุกคน ผมอยากจะทำแบบนี้ให้กับทุกคนให้ทุกคนมีความสุขนั่นเองครับไปแล้วบ๊ายบาย